โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เราก็จะมาเสริมของให้น้อง Eva กันนะครับในชุด D-CP08 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบล็อกที่ ก้าวกระโดด ระดับของ deck Eva ขึ้นไปแบบ สุดยอดเลยนะเพราะว่า ไอ้พวก Obscure Die ทั้งหลายนะครับเทคมันก็จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อ เข้าช่อง rear จาก skill card นะครับซึ่ง ถ้าบล็อกก่อนๆก็คือเข้าจากเทคข้างล่างของ Eva นั่นเองนะครับ ได้แค่เทคเดียวแต่ว่าการมาของวิจัยใหม่ทำให้เทคของ Obscure Die นั้นมันเกิดง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะทำท่าแบบ มี Obscure Die สองข้างติดคีย์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่ามาเสริมโหดกันเลย ใบใหม่ใบใหม่โอเค แลบของน้อง Eva เกรด3นะครับ มีเขียนไว้ว่า เล่นได้ถ้า Vanguard เราเป็น Glitter ที่ติดชื่อ Eva ในชื่อการ์ดนะครับ แล้วก็ auto เมื่อการ์ดใบนี้แปะเข้า Order Zone เปิด top กอง 5 ใบครับ เลือกการ์ดไม่เกิน 1 ใบจากที่เปิดดูนะครับ call ลงช่อง rear guard แล้วก็สับกอง แล้วก็มี Active Order Zone นะครับ ต่อ turn Soul Blast 1แล้วก็ rest วิจัย 3 ใบนะครับ ใน Order Zone เรา จากนั้นเลือก Glitter Unit ของเรา 1 ใบนะครับ ใบนั้นบวก 5,000 จนจบ turn ก็เรียกได้ว่า text การ call นั้นเอามาเล่นคู่กับ Obscure Die เกรด3กับ Obscure Die เกรด2เป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าจะคุ้มก็ต้องเป็นเกรด3นั่นแหละ อ่ะส่วนอะไรล่ะ ส่วน Obscure Die เกรด2นะครับ มี text Front Rear Guardian ถ้าใน Order Zone เรามี วิเอ้ยไม่ใช่วิจัยขออภัย ถ้าใน Order Zone เรามี Set Order 3 ใบหรือมากกว่านะครับ ใบนี้ Power บวก 5,000 แล้วก็ Shield บวก 5,000 แล้วก็ Glitter Eva นะครับ Front Rear เมื่อใบนี้เข้าช่อง rear โดย skill card ใน turn นี้นะครับ ถ้าใน Order Zone เรามี วิจัย 3 ใบหรือมากกว่า เมื่อใบนี้โจมตีนะครับ จะตีกว่าแถวหน้าทั้งหมดของคู่แข่ง ก็จะเหมือนเวอร์มิเลียมเลยนะครับ ก็คือตีแถวหน้าหมดเลยนะครับ ในการโจมตีครั้งเดียว ไหนว่า ไอเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ผมใส่มาเผื่อฟลุกหยิบได้ monster นะครับ เพราะมันคือวิจัยที่ใช้กับ อาคิเต้เป็นหลัก แต่ถามว่าในอนาคต Eva ใช้ไหม ใช้นะครับ ใช้แบบใช้เยอะด้วย เพราะว่าในอนาคต พวกการ์ดที่มันมาเข้ามาเสริมใช่ไหม มันจะติดชื่อ monster ซะเยอะนะครับสำหรับ deck Eva แต่สำหรับตอนนี้คือมันยังไม่มีไง มันยังมีน้อยสำหรับ monster ที่ใช้กับ Eva นะครับ ก็เลยติดมาใบเดียว แปะเผื่อได้ใช้ด้วย ถ้าสมมติว่าเปิดไม่เจอก็ช่างมัน เทคนะครับ เลือกการ์ดไม่เกิน2ใบจาก top 5ที่เปิดดูนะครับ ที่ติดชื่อ monster 1ใบขึ้นมือแล้วก็1ใบลงหลุมแล้วก็สับกองครับ ส่วนเทคล่างนี่ไม่ต้องใช้หรอก มันไม่ได้จำเป็น แล้วก็ เลกาลิสใบแรกของไทยนะครับ มันก็ต้องของไทยแหละ เพราะว่า เลกาลิสจอกมันมา 08 เป็นใบแรกเลยนะครับ โดยเลกาลิสมีเงื่อนไขเขียนไว้แล้วนะครับว่า สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ fight แล้วก็มีเลกาลิสได้แค่ใบเดียวในกองนะครับ เพราะว่าการเลกาลิสมันค่อนข้างจะแรงเนาะ โดยเทคของจอกก็คือ เล่นการ์ดใบนี้นะครับ ถ้า van เราเป็นการ์ดเกรด3ที่มี Persona Ride และใน turn นี้เรายังไม่ได้ ride นะครับ สั่งใช้งาน Persona Ride แต่ถามว่าใส่กับ deck Eva เนี่ยเปอร์เซ็นต์ได้ใช้ ไหม คำตอบเลยคือ แล้วแต่หน้างานนะ เพราะว่าการเล่นเลกาลิสมันก็นับเป็นโควต้าออเดอร์ครับ เพราะว่าทุก turn อะ Eva มันต้องแปะออเดอร์ใช่ไหมครับ ต้องเล่น set order เพราะงั้นโควต้ามันก็จะกินกันเนาะตอนช่วงเกรด3มันเป็นทางเลือกซะมากกว่านะครับว่า ถ้าจอกมาปุ๊บ เราอยากเพอหรือว่าเราอยากเล่น set order ถ้ารู้สึกว่าเราต้องเพอเพื่อปิดว่ะ ก็ใช้จอก แต่ถ้าไม่ ก็เล่นพวก set order ไปนั่นแหละครับ ปกติ คิดซะว่าเป็นทางเลือกซะมากกว่า แต่ถ้าเอาจริงๆก็คือ เล่นเป็นพวกวิจัยสีฟ้าแล้วก็หา Call of School ใดน่าจะ work กว่านะครับสำหรับ deck Eva 08โอเคครับ ไปพบ gameplay กัน โอเค มา เริ่มหลังว่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้แต่มือแย่สุดๆ เอากลับไป4 ได้
スタンドヴァンガード。
โอเคแล้ว
スタンドアンドドロー。ライド。ターンエンド。
私のターン、ドロー。
เตือนผมครับจัว แน่นอนครับ คอมไบมาอย่างนี้ทิ้งเลย
ライド。
ใช้ตัวเริ่มก่อน
発動。
จั่วการ์ดใบหนึ่ง ปึ๊บ
スキル発動。
ถ้างั้นขออนุญาตลองของละกัน ถ้าเจอก็ดีครับไม่เจอก็ช่างมัน
セットオーダー。スキル発動。
ปึ๊บ นั่นแหละ ไม่เจอ ก็วืดไป
ヴァンガードに
ตีเลยครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
2ใบแล้ว
ダメージチェック。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。ライド。スキル発動。コール。ヴァンガードに
มันจะแห่ว่ะ
ノーガード。
ผมไม่เคยเจอบอทยูจีนภาคนี้ด้วย
ダメージチェック。
ไม่รู้ว่ามันเก่งมากไหม หุย สวยแล้ว
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
บวกเท่าไหร่บวก 5,000 โอเค ถ้าบวก 5,000 ก็ปล่อย
ノーガード。
ドライブチェック。
ダメージチェック。
โอ้โห ของเล่นลงไอ้นี่เต็มเลย
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
จัว ทิ้งไปสักใบ
ライド。
ไลโด
スキル発動。
กิว มา ขึ้นมือ
セットオーダー。
แปะ เทคของคอมไบรัชเชอร์ครับ ใช้เลย
スキル発動。セリオルコール。ヴァンガードに
ตีแวน
ノーガード。
ドライブチェック。
กระตุกนิดนึงโอเวอร์ทิกเกอร์ไง
オーバートリガー。パワープラス。パワープラス。
นี่แหละ เขาเรียกว่าโชคช่วย
クリティカルプラス。
เหมือนจะโจทย์ได้ฮิวนั่นไง
ダメージチェック。ドロートリガーだ。
เฮ้ยแต่มันได้ดอ
パワープラス。ダメージチェック。
ヴァンガードに。
ตี
ノーガード。
คุ้มเลยช็อตนี้
ダメージチェック。ドロートリガー。
เฮ้ยดออีกอะ
パワープラス。ダメージチェックだ。
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。勝負はこれからだ。ライド。スキル発動。コール。スキル発動。
อ่ะไอคอมไบเนี่ยโดน retire ก็ช่างมันนะครับ เพราะว่ามันชุบง่าย
発動。パワープラス。スキル発動。パワープラス。ヴァンガードにアタック。
อ่ะปล่อยก่อน
ノーガード。ダメージチェック。
เช็ค PG ว่ะ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ノーガード。
โนกาดครับ
ドライブチェック。
มีกระตุก
オーバートリガー。パワープラス。ドライブチェック。
สวยแล้ว เฮ้ยถ้าฝั่งนู้นได้คีย์นี่จบเลยนะเนี่ย
アタックだ。
ダメージチェック。
เช็ค
ヴァンガードにアタック。
ป้องกัน อย่าคีอย่าคีอย่าคีถ้าคีผมก็แพ้
ドライブチェックだ。ドライブチェックだ。
โอ้ยโล่ง อย่างนั้นก็รอดตัวไป
ヴァンガードにアタック。
โอ้ผัดกันโอเวอร์ว่ะแต่มันโอเวอร์ตอนเกรด3 มันดี
ダメージチェック。
เออจ่องนี่ช่างมันเถอะไปก่อน
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
จัว
これが私の切り札。ライド。
ไรโด
コール。
ขอนี่ก่อน
スキル発動。
อันนี้กลับไป แล้วก็แปะออเดอร์เลยครับ
セットオーダー。スキル発動。
ลุ้น ไม่มีเลย งั้น เล่นแบบนี้ไปก่อน Combine Lasher
スキル発動。
Counter Blast คอลงมา กดเทคของ Eva ครับ
スキル発動。
3ใบนี้เหรอ โอเค PG ขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือไปเรียงใต้กอง บวก 5,000 ข้อ ลงไปอัดเยอะๆ ใช้เทค โซบาร์1แล้วก็เลส3ใบ
スキル発動。
กิมออฟสคูไดเกรด3ครับบวก 5,000
ヴァンガードにアタック。
เริ่มตึงแล้วเพราะว่ามือมัน10ใบ
スキル発動。パワープラス。
ガード。
ยัด ไงแดม ตีแวนครับ 26,000 คาตาบาร์1แล้วก็โซบาร์1 สกิลของ
スキル発動。
Eva ทำงาน ในเมื่อคู่แข่งมัน5แดมแล้วผมใช้ไอ้นี่คุ้มกว่า คอลงมา อย่างน้อยก็ได้กวาดมัน
発動。
完全ガードだ。
ドライブチェック。
เช็ค คอมไบอีกแล้ว
ドライブチェック。
เฮ้ยจบ ดูทรงแล้วจบแน่นอน ไม่น่ามีการ์ดการ์ดเทิร์นหน้า ยัดก่อน
スキル発動。
จึ๊บ ไงดำ อันนี้ตีกวาดเลย
アタック。
ガード。
คุ้มช็อตนี้คุ้มอยู่ อย่างน้อยก็ตัดเลียมัน
ヴァンガードにアタック。
ตี 36,000
スキル発動。パワープラス。
ガード。
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
สวยแล้วเพย
コールだ。コール。
เอ๊ะไอ้นี่ต้องเลีย2ใบหรือต่ำกว่า
パワープラス。
โอเค สวยละ
これで勝ちだな。
สวยแล้ว
コール、スキル発動。パワープラス。スキル発動。パワープラス。スキル発動。パワープラス。
โอ้โห มันจะแรงไปไหนเนี่ย
スキル発動。パワープラス。ヴァンガードにアタック。スキル発動。クリティカルプラス。
เฮ้ย ไม่แน่ ทำไมมันตั้งบอร์ดแปลกๆวะ เฮ้ย เราอาจจะรอดเดี๋ยว
スキル発動。
ถ้าเอาแบบรอดตัวไปก่อนก็ต้อง ยอมทิ้ง Eva หรือไม่ก็ออเดอร์ไป ทิ้ง Eva ไปก่อนแล้วกัน
完全ガード。
ドライブチェックだ。ドライブチェックだ。
เฮ้ย ตอนแรกคิดว่าจะแพ้
ヴァンガードにアタック。
28,000เดี๋ยวนะ Counter Blast มี3ใบ ไอ้นี่เสพเป็นชิวหมื่น ไอ้นี่ชิวหมื่นอยู่แล้ว อ่ะเสร็จเลย
インターセプト。
อุ้ย รอดเฉย แล้วผมไม่เคยเล่น deck ยูจิน มันปั๊มพลังไอ้นี่ทำไมก็ไม่รู้
私のターン、ドロー。
อ้าว จบ
ペルソナライド。
เขาเรียกว่าโจทเทพ Destiny Door รู้จักเปล่า ขอ8เทพด้วย
セットオーダー。スキル発動。
ขอให้เปิดเจอจำๆออฟคูไดอย่างเงี้ย ไม่มี อ่ะ เอา PG ออกมา ถือว่าเอามาบูทตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน
コール。
หลังแวน กด1 counter blast
発動。
เอาคอมบาลัชเชอร์มาครับ
セリオルコール。
แล้วเทคของ Eva counter blast
発動。
หนึ่งใบขึ้นมือ เอากอซิล่าขึ้นมือ ที่เหลือไปเลี้ยงใต้กอง
プラス。
คอ คอ แล้วก็คอ ใช้เทค soul blast หนึ่งแล้วก็ rest 3ใบ rest นี่ นี่ แล้วก็นี่
スキル発動。
มอบพลังให้ออฟสคูไดครับ 5,000 แล้วก็ใช้เทคนี้เลยพอคิดว่าปิดได้แล้ว
スキル発動。
ยัดโซ่ แล้วก็หงาย dam เอาขึ้นมือ เอานี่ขึ้นมือ อย่างนั้นก็ไว้การ์ดได้ battle
ヴァンガードにアタック。
38,000
スキル発動。パワープラス。
発動。完全ガードだ。
เทคกอซิล่าครับ ยัดโซ หงาย dam
ヴァンガードにアタック。
ตี van กด counter blast หนึ่งแล้วก็ soul blast หนึ่ง
このスキルで決着よ。
skill ของ Eva ครับ search ออกมา เอาใน deck โอเค เอาออฟสคูไดออกมา แล้วก็สับกอง เพราะว่าลงจาก skill นะครับ บวกคีด้วย
スキル発動。クリティカルプラス。
スキル発動。完全ガードだ。
ドライブチェック。
ได้เช็ค โอ้โห เต็มมือเลยครับพี่น้องเอ้ย
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
นั่นแหละ critical trigger คิให้ข้างนี้ พลังให้ข้างนี้
クリティカルプラス。
ถือว่ากระจายคีไป
パワープラス。
นี่ตีก่อน
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
บวกอีก 10,000
ノーガード。ダメージチェックだ。
やった。
โอเคเกือบแห้งเลย
次も負けないから。
เพราะว่าฝั่งนู้นก็โอเวอร์ถูกจังหวะเหมือนกัน เดี๋ยวผมเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ เพราะว่าคอมโบมันยังโชว์ได้ไม่เต็มที่เนาะสำหรับตาแรก มาเจอพี่ใครดีกว่าครับ พี่ใคร เริ่มหลังเงี้ย เจอพี่ใครเริ่มหลังนี่ไม่ดีเลย เอากลับไป2ใบ
スタンドアップ
スタンドアップザ・ヴァンガード。
ヴァンガード。
スタンドアンドドロー。ライド。ターンエンド。
私のターン、ドロー。
เทิร์นผมจัว ทิ้งคีย์ไปก่อน
ライド。スキル発動。
สกิลตัวเริ่มจั่วการ์ดใบหนึ่ง
スキル発動。
ลองอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แปะเลย
セットオーダー。スキル発動。
สกิลครับเปิด top 5 เจอไหม ได้ใบหนึ่ง ได้อยู่ ขึ้นมือ อย่างน้อยก็ไม่วืดเหมือนตาแรก
ヴァンガードに
อาตักกือ
ノーガードだ。
ドライブチェック。
ダメージチェック。
ターンエンド。
マイターン、
ผ่านครับ
ドロー。ライド。スキル発動。スキル発動だ。来い来い。
เฮ้ย มันแห่
ヴァンガードにアタック。
เสียงเป็นไร <laughs> มันแห่มา
ノーガード。
โนกาด
チェックザドライブトリガー。
ลุ้นทิกเอา
ダメージチェック。
เช็คกือ
スキル発動。
ヴァンガードにアタックだ。
ถ้างั้นก็รับมา
ノーガード。ダメージチェック。
เช็ค โอ้โห ออฟสคูได
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
จั่ว โอ้โห เต็มมือเลย อะไรเนี่ย ทิ้งไปสักใบ
スキル発動。
สกิล นี่แล้วกัน ขึ้นมือ แล้วก็แปะไปก่อน
セットオーダー。
เราจะไม่ลงแถวหน้านะครับ เพราะว่าเด็กคู่แข่งเป็น
コール。
ใช้ไล่ๆเป็นโอเวอร์ลอดร่างแรกนะครับเพราะงั้น
スキル発動。
ปล่อยแถวหน้าโบเลย อันนี้เก็บไป แล้วก็หวด
ヴァンガードにアタック。
ノーガードだ。
ドライブチェック。
เช็ค
クリティカルトリガー。
คี
クリティカルプラス。
โอนให้แวนทั้งหมด
パワープラス。
ダメージチェック。ゲット。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェック。
ターンエンド。
マイターン、ドロー。ライド・ザ・ヴァンガード。
มาแล้วโอเวอร์ลอดร่างแรก
スキル発動だ。スペリオルコール。スキル発動だ。パワープラス。パワープラス。コール。ヴァンガードにアタックだ。
รับก่อนเผื่อได้
ノーガード。
trig นะครับ
ダメージチェック。
จะได้การง่ายๆ
よし、
นั่นแหละ
デビルトリガー。
แต่หิวไม่ได้นะไม่เป็นไร
パワープラス。
พลังให้แวน
ヴァンガードにスキル発動だ。パワープラス。
2ไลท์ไป
ガード。
チェック・ザ・ドライブトリガー。チェック・ザ・ドライブトリガー。
นั่นแหละจบฝั่งนู้นตีไม่เข้าแล้ว เพราะว่า Overlord ไม่ได้ลุกนะครับ Burning Horn เลยไม่ได้บวกเพิ่มอีก 5,000
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
จัว
私の力、見せてあげる。
ไลท์ Eva
ライド。
อะละ
セットオーダー。
สุ่มโชค
スキル発動。
ขอดีๆขอดีๆอุ๊ยเอ้ยไอ้นี่ก็ได้อ่ะอย่างน้อยก็ได้อยู่
セリオルコール。
อย่างน้อยก็ได้กวาดนะครับ ไม่แย่ ใช้ skill Eva ก่อน counter blast
スキル発動。
เปิด top 3ใบ โอเค combine ที่เหลือเรียงใต้กอง
パワープラス。
コール。
คอ
コール。
คอ ใช้ skill ใช้เลย soul blast แล้วก็จับ rest 3ใบ จิ้ม
パワープラス。
บวก 5,000 ไป แล้วก็ตีเลยครับ
ヴァンガードにアタック。
อันนี้ 20,000เป๊ะ
スキル発動。パワープラス。
ノーガードだ。ダメージチェック。
ไม่มี trigger ใช่ไหม อัดเลย
ヴァンガードにアタック。
counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง
ここからが本当の戦い。スキル発動。
เอาจริงๆถ้าบอร์ดฝั่งนู้นมันฉลาดนะ เสพทิ้งหมดเลยน่าจะดีกว่าช็อตเนี้ย แต่มันไม่น่าจะคิดอย่างนั้นเลยเด
スペリオルコール。
คู่แข่งสีแดงครับ call เป็นออฟสคูไดเกรด3ดีกว่า
スキル発動。
เพราะว่าเราจะเอาคีย์กดมันเนาะ
クリティカルプラス。
เอ้ย ไอ้เหี้ยมันเซฟ ไม่น่าพูดเลย
ドライブチェック。ドライブチェック。
ไม่ได้คีย์ด้วย เอ้ย บอทมันฉลาดขึ้นไปเนี่ย ผมไม่ได้เล่นบอทภาคนี้นาน มันเสพเฉยเลย เอ๊ะ ต้องเอานี่กดก่อนถูกละ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ノーガードだ。
อ้าวแต่ปล่อยอยู่ดี
ダメージチェック。ゲット。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェック。
โอเคครับ เกมเร็วเลย
私の勝ちね。やった。
ก็ มันก็แบบว่าต้องใช้โชคนิดนึงเนาะ คือไอ วิจัยเกรด3ของ Eva นะครับ ก็เปิด top มา เราก็ต้องหาออฟสคูไดให้เจอครับ สักร่างหนึ่ง จะเป็นร่างเกรด2หรือร่างเกรด3ก็ได้เนาะ ก็คือขอให้เจอพวกนั้นจะใช้งานได้คุ้มสุดนะครับ แต่ว่า ครั้งนี้ผมเล่นมาสุ่มไม่เจอเกรด3นะ เจอแต่เกรด2แต่จริงๆเมื่อกี้น่ากวาดก่อนจริงๆแหละ เพราะว่าถ้าเป็นคนจริงๆอ่ะมันเสพทิ้งอย่างนี้แล้วนะครับ ก็การมาของวิจัยเกรด3ก็จะช่วยให้เราเติมเรียได้ด้วยในกรณีที่ เราเปิดไม่เจอพวกตัวเล่นอย่างออฟสคูไดนะ ก็อย่างตาแรกผมก็เจอพวก ก็อดซิลล่านะครับ ก็เอามายัดโซไงแดมได้อะไรอย่างนี้ คือมันเปิดคุ้มแน่นอนแหละ สำหรับผมนะ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ